เรามารู้เกี่ยวกับขั้นตอนการขอเอกสารเพื่อขอรับรองการขึ้นทะเบียนกันครับ การดาวน์โหลดหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ไทย SME GP ภายหลังจากเพิ่มสถานประกอบการสำเร็จไปที่เมนู จัดการข้อมูลผู้ประกอบการ โดยสามารถกดดาวน์โหลดได้ที่เมนูในใบรับรอง การต่ออายุหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ไทย SME GP หนึ่ง เอกสารการต่ออายุหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ไทย SME GP การต่ออายุหนังสือรับรองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำเป็นต้องแนบเอกสารแสดงรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่น งบการเงิน หรือเอกสารการเสียภาษีเงินได้ตามแต่ละประเภทของผู้ประกอบการ บุคคลธรรมดา ภงดเก้าสิบ หรือ ภงดเก้าสิบสี่ หรืออื่นๆ เช่น ภพสามสิบ เป็นต้น นิติบุคคล ภงดห้าสิบ หรืองบกำไรขาดทุนปีล่าสุดที่รับรองแล้ว หรืออื่นๆ เช่น ภพสามสิบ วิสาหกิจชุมชน ระบบจะคำนวณการต่ออายุหนังสือรับรองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้อัตโนมัติ สอง ขั้นตอนการต่ออายุหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ไทย SME GP สามารถดำเนินการต่ออายุหนังสือรับรองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยตนเองได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย เอส เอ็ม อี จี พี ดอท คอม ให้คลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ หรือเข้าสู่ระบบ ลงชื่อเข้าใช้งานระบบ ไปที่เมนู จัดการข้อมูลผู้ประกอบการ ซึ่งจะแสดงสถานะรายละเอียดข้อมูลอยู่สองส่วนด้วยกัน ได้แก่ ข้อมูลสถานประกอบการ และข้อมูลการต่ออายุใบรับรอง สถานประกอบการที่ได้อนุมัติ ให้คลิกที่ไอคอนรูปเฟือง ตรงคอลัมน์การดำเนินงาน ที่ด้านขวาของแถว จะปรากฏเมนูขึ้น และเลือกต่ออายุใบรับรอง หนึ่ง เลือกเพื่อแนบ เอกสารแสดงรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในแต่ละประเภทของกิจการ เลือกให้ตรงกับเอกสารที่ท่านแนบ สอง กรณีที่เคยยื่น เอกสารแสดงรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้ก่อนหน้าแล้ว สามารถคลิกที่เมนู นำเข้าเอกสารเดิม เพื่อนำเข้าเอกสารเดิมได้ เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกส่ง เพื่อยืนยันในการส่งข้อมูล หากเสร็จสิ้น จะขึ้น บันทึกข้อมูลสำเร็จ จากนั้นระบบจะดำเนินการส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบต่อไป รอผลการตรวจสอบ รอการตรวจสอบ สถานประกอบการที่ต่ออายุใบรับรองเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูล อนุมัติ เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบ และอนุมัติการต่ออายุใบรับรองสำเร็จ รอการแก้ไข เจ้าหน้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม โดยผู้ประกอบการสามารถคลิกที่ เพื่อดูคอมเมนต์ และนำส่งเพิ่ม โดยคลิกที่ แล้วเลือกเพื่อแก้ไขข้อมูลต่ออายุใบรับรอง ไม่อนุมัติ เจ้าหน้าที่ไม่อนุมัติใบรับรอง โดยผู้ประกอบการสามารถคลิกที่ เพื่อดูคอมเมนต์และยื่นอุทธรณ์โดยคลิกที่ แล้วเลือก เพื่อขออุทธรณ์การต่ออายุใบรับรอง สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ